เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดแพร่สำรวจบ้านเรือนประชาชนกว่า สองร้อย หลัง หลังจากมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทำให้น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างบางจุดสูงกว่า หนึ่ง เมตร ขณะเดียวกันทางจังหวัดได้ประกาศเตือนประชาชนเฝ้าระวังน้ำป่าดินโคลนถล่มเนื่องจากระดับน้ำในพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีรายงานว่าน้ำท่วมรางรถไฟเส้นทางระหว่างบ้านปางต้นผึ้งตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยรถไฟต้องหยุดรถไม่มีกำหนด ส่วนในพื้นที่บ้านหมู่หนึ่งและหมู่เก้าตำบลจอมพระอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า สามสิบ หลังคาเรือนเกิดดินสไลด์ปิดทับเส้นทางและสะพานขาดหลายจุด เช่นเดียวกับที่บ้านไร่พัฒนาตำบลอวนและบ้านบ่อหลวงตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือถูกน้ำป่าซัดบ้านเรือนเสียหายหลายสิบหลังคาเรือนเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยทหารกำลังเข้าไปพื้นที่เพื่อช่วยเหลือ ชาวบ้านในตำบลทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำป่าและดินโคลนถล่มอย่างใกล้ชิดหลังจากฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องบนเทือกเขาเพชรบูรณ์ฝั่งตะวันออกทำให้น้ำไหลลงคลองวังแดงมีสีขุ่นแดงเช่นเดียวกับถนนในหมู่บ้านใหม่ดอนชัยอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ถนนขาดและชำรุดหลายจุด ส่วนชาวบ้านในตำบลแควใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ออกหาปลาสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหลังเสร็จสิ้นฤดูกาลทำนาชาวบ้านบอกว่าแม้ปีนี้น้ำจะไหลลงมาช้าแต่ระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้จับปลาไปขายเป็นรายได้เสริม ผู้รับเหมาในจังหวัดศรีสะเกษเร่งก่อสร้างคลองระบายน้ำที่ผันน้ำจากลำห้วยสาขาลงไปสู่แก้มลิงในอำเภอโพเพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำมูลและลำคลองสาขาไหลเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านโดยเฉพาะบริเวณริมแม่น้ำ นอกจากนั้นเป็นการป้องกันน้ำท่วมนาข้าวในสามอำเภออีกกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ โดยโครงการก่อสร้างไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบ ระดับน้ำในแม่น้ำมูลที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรหลังจากมีฝนตกติดต่อกันมาหลายวันทำให้ผู้เลี้ยงปลากระชังในตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีต้องชะลอการปล่อยพันธุ์รุ่นใหม่เพื่อลดความเสี่ยงการขาดทุนเนื่องจากปลาในกระชังจะปรับสภาพไม่ทัน กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยฉบับที่ สิบสอง ระบุว่าร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกชุกหนาแน่นและฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง ขอให้ประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ราบลุ่มของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานีให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักที่อาจเกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่สามถึงวันที่หกกันยายนนี้
จับตาแผน